ฟ้าโปรดปราณี ธรณีโปรดรักษา ธาราโปรดปกป้อง เทวาโปรดคุ้มครอง สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเก็บแบล็คเบอร์รี่กันนะคะ ตามไปเลยค่ะ ตอนนี้เพิ่งหกโมงสิบนาทีนะคะ หกโมงเช้าค่ะพี่น้องจ๋า ป่าแบล็คเบอร์รี่อยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ เดินไปไม่ถึงนาทีนะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่คือป่าแบล็คเบอร์รี่นะคะ อันเขาเจ้าปลูกใส่หัวใส่ห้าวค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยค่ะ แม่นหมดค่ะพี่น้องเนี่ยป่าแบล็คเบอร์รี่นะคะ เพิ่นปลูกใส่หัวอ้อมอ้อมมัน คันสิว่าอ้อมก็ยังบ่หมดอ้อมปานใดเนาะจ้าเนาะประมาณ ประมาณใน เกือบร้อยเมตรเลยจ้าพี่น้อง นะคะ อันปลูกไว้นะคะ อันนี้หมากดิบมันค่ะพี่น้องจ้า อันนี้หมากดิบนะคะที่ยังไม่สุกนะคะ อันนี้ สีแดงๆนี้ กินเปรี้ยวได้แล้วนะคะแดงๆนี้กินเปรี้ยวได้แล้วนะคะแต่ว่าขันอยากให้หวานก็คือต้องกินสีดำนะคะ สีดำที่มันสุกแล้วนะคะ สีดำที่สุกแล้วนะคะ มันจะค่อยหวานค่ะพี่น้องจ๊ะ นะคะ อันนี้พาชมก่อนเนาะว่าชมก่อนว่ามันเยอะแค่ไหนนะคะ เยอะอีหลีพี่น้องเลย สองปีที่แล้วมาว่าสันโอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องพุ่นนะยาวพุ่นละพี่น้องยาวจนสุดอันสุดสะพานสุดต้นไม้ใหญ่พุ่นละพี่น้องจ๋า โอ้ดอกไม้ก็สวยตอนเช้าดอกไม้ก็สวยพี่น้อง ดอกไม้ก็สวยนะคะ แม่นไปหมดค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะพาเก็บเอานะคะเนี่ยค่ะแม่นไปหมดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเก็บนะคะ เดี๋ยวจะพาเก็บแบล็คเบอร์รี่ค่ะ นะคะ เพิ่งจะหกโมงเช้านะคะพี่น้อง เพิ่งจะหกโมงเช้านะคะ แบล็คเบอร์รี่โอ้ เห็นกันบ่จ้า เราต้องใช้ความพยายามหน่อยนะคะเพื่อนๆ อยากได้ยังก็ต้องมีความพยายามด้วยจ้าเด้อ บ่แม่นอยากได้ซื่อๆเราบ่เฮ็ดหยัง นะคะ เราต้องมีความพยายาม โอ้ตรงนี้คือสุกหลายเลยพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ตรงนี้สุกเยอะเลย ตรงนี้สุกเยอะเลย นะคะ ซ่อนซ่อนพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อให้เก็บได้หลายๆก่อน มันบ่ไกลจากบ้านแม่จ้าย่างมาบ่พอนาทีจ้าอยู่สวนบ้านนี่แหละเจ้า สวนบ้านนี่แหละนะคะ เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันต้องใช้สองมือมือหนึ่งกล่องลงมานะคะ ทุกคนคงรู้จักคำว่ากล่องนะคะ หกโมงที่นี่แดดออกแล้วนะคะ แดดออกตั้งแต่ตีห้าโน่นแล้วค่ะ เพราะว่าเจ้าของเป็นคนตื่นเช้าพี่น้องตื่นสวยบ่เป็นนะคะ ตื่นเช้าค่ะ ตื่นสวยบ่เป็น เพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แบล็คเบอร์รี่นะคะ นี่นะคะแบล็คเบอร์รี่นะคะอร่อยมากนะคะอัน อันหน่วยดำๆมันจะหวานแล้วนะคะ แต่หน่วยสีอันนี้มันยังบ่หวานปานใดนะคะ เนี่ยค่ะ แบล็คเบอร์รี่พันธุ์ใหญ่นะคะพันธุ์บ้านนะคะแบล็คเบอร์รี่มันจะมีสองพันธุ์นะคะพันธุ์ พันธุ์อยู่นำบ้านเฮากับพันธุ์อยู่ในป่านะคะพันธุ์อยู่ในป่าจะหน่วยหน่อยนะคะอันนี้จะเป็นพันธุ์บ้านนะคะ นะคะแบล็คเบอร์รี่นะคะมันจะมีสองพันธุ์นะคะ พันธุ์บ้านเราก็จะลูกโตๆแบบนี้แหละค่ะ ดูสิ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เราต้องใช้ความพยายามสักหน่อยนะคะเพราะมันสูงนะคะ แต่ผัวเฮาเฮาก็ยังกองลงมาจูบเนาะพี่น้องเนาะ ต้นไม้เฮาก็ต้องกองลงมาคือกันค่ะพี่น้อง เออเออเอออยากหัวได้ปะเนี่ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แบล็คเบอร์รี่นะคะ อร่อยมากเลยอันส้มอันสีนี่เฮาก็ไปกินส้มกับพี่น้องจ๋าเอาน้ำปลาห้อยใส่เราน้ำปลาห้อย น้ำตาลพริกป่นโอ้ยรสดีจักหน่อยแซ่บค่ะ นะคะเดี๋ยวเราเก็บกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราเก็บกันนะคะ อึ๊บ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  โอ้ยย่อโอ้ยเสียดายดิ อันนี้ไงค่อยเสียดายดิ นะคะ จักหน่อยมันสิสุกหลายกว่านี้พี่น้องสุกหลายกว่านี้แฮงจะอันซ่อนคักอันนี้มันเพิ่งจะสุกนะคะ มันเพิ่งจะสุกไม่เท่าไหร่นะคะ ยังดิบเยอะอยู่เห็นไหมคะ อันนี้พันธุ์บ้านเรานะคะ นี่ค่ะ สุดยอดนะคะสุดยอดจริงๆสุดยอดผลไม้แถวบ้านนะคะเป็นไปหมดพี่น้องก็เต็มไปหมดอีหลีได้จ้ะ ตาอ่อนซ่อนคักเนี่ยวะ แถวนี้มีไหมเอ่ย แถวนี้ก็มีนะคะ เก็บได้ทีละเล็กทีละน้อยนะคะเพราะว่ามันยังไม่แก่เยอะนะคะ มันยังไม่สุกเยอะนะคะ แต่ความแซ่บนี่แซ่บนะคะอยู่ในห้างขายนะคะขายอ่ากล่องโฟมหน่อยหนึ่งกล่องละสองยูโรนะคะสองยูโรกว่านะคะนี่ค่ะ ลูก แบล็คเบอร์รี่นะคะ แบล็คเบอร์รี่พันธุ์บ้านค่ะ พันธุ์บ้านมันจะลูกโตนะคะแต่ถ้าพันธุ์ป่ามันจะลูกเล็กค่ะ ลูกโตๆหวานๆนะพี่น้องสีดำหวานหวาน โตมากเลยพวงใหญ่มากนะคะดูสิ พวงใหญ่จริงๆนะคะ อีกอาทิตย์หนึ่งนี่นะคะพี่น้องโอ้ยดำจึ๊กคือค่ะพี่น้องจ๋า อีกจักอาทิตย์หนึ่งนี่พอ อ่ะม้วนเลยค่ะพี่น้องเก็บแป๊บเดียวก็ได้เต็มเต็มตะกร้านะคะ แล้วก็นะคะถ้ามันสุกเยอะนะคะมือสองมือก็น่าจะเต็มก็น่าสิสุกเต็มกว่านี้นะคะหลายกว่านี้นะคะ จักมือสองมือมาเฮาต้องมาเก็บคู่มือแล้วเนาะ เพราะมันแซ่บไหมพี่น้อง มันแซ่บจริงๆนะจะบอกให้ นะคะดูสิ แซ่บจริงๆแซ่บจริงๆ นี่ค่ะลูกมันนะคะ ลูกแบล็คเบอร์รี่นะคะ เก็บเอาค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ พวงใหญ่มากเลยเพื่อนๆนะคะ อร่อยมากๆนะคะดูสิ พวงใหญ่จริงๆ โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องเลย เต็มไม้เต็มมือแล้วพี่น้องเอ้ย ปิ้ว เห็นไหมคะ พี่น้องถามมันสุกหมดพี่น้องเอ้ยเก็บบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเพราะว่ามันบ่แม่นป่าน้อยๆเด้อจ้า มันบ่แม่นอันหัวน้อยๆจ้าเบิ่งโลดพุ่นน่ะยาวพุ่นน่ะยาว เป็นกิโลเลยพี่น้องจ้า เป็นกิโลเลยค่ะ นะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่คือผลงานนะคะ ลูกสีอันสีแดงสียังบ่แดงสียังบ่ดำค่ะก็คือจะไปกินส้มกับพี่น้องจ้า เอาไปกินส้มนะคะ กินส้มคือกันอันคือกันกับหมากอัน หมากข้อหมากหยังบ้านเฮานี่แหละพี่น้องโอ้ดูละตามซ่อนพี่น้องจ้าอันนี้หมากดิบมันค่ะพี่น้อง หมากดิบมันเต็มเลยนะคะนี่เต็มเลยนะคะ อันนี้หมากสุกมันค่ะพี่น้อง หมากสุกแบล็คเบอร์รี่นะคะบ่แม่นหมากสุกมันนะคะเว้าผิดค่ะ นะคะดูสิ อันคันว่าสิเมื่อก็คือยังอยากได้อีกพี่น้องเอ้ยว่าสิตัดใจซ้ำดอกมื้อนี้เอามื้อนี้เอาซ้ำนี่ล่ะเพราะว่า นะคะ เพราะว่ามันหลายแล้วพี่น้องดูแลได้หลายแล้วด้วยนี่ นะคะ แม่นไปหมดค่ะพี่น้องป่าแม่นไปหมดค่ะพี่น้อง ยาวเป็นว่ามันกิโลนึงหมดแล้วพี่น้องจ๊ะ นะคะ ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะพี่น้องอยู่ท้ายหมู่บ้านเจ้าของนี่ละ นะคะ โอ้ยบัดสิไปก็จังสิเห็นอีกอยู่ค่ะพี่น้อง บัดสิไปก็ยังมีพ่อได้เก็บอีกอยู่ค่ะพี่น้องถ้าไปเก็บส่วนของส่วนด้านหลังน่ะเป็นหลายมันสุกหลายแล้วพี่น้อง นะคะ สุกเยอะแล้วนะคะนี่ลูกมันค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องจ๋า แม่นไปหมดเลย ว่าแดงแดงกำลังอัน กำลังแดงกำลังอันสิสุกพี่น้องมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่บ่อึดเก็บกินพี่น้องเลย บ่อึดนะคะ แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บอีหลีค่ะพี่แซ่บแซ่บนะคะ นะคะดูสิ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะ สุดยอดเลยนะคะ ถ่ายหมู่บ้านเจ้าของย่างมาบ่พอนาทีค่ะพี่น้องจ๊ะ นะคะ ใช่หมดเลย เบิ่งนี่เป็นหยัง คันมันสุกนี่ เอา งาสองงาเอาเอาจุ่มเดียวนี่ก็เหลือกินพี่น้องเนี่ย นะคะ ไอ้มื้ออื่นมื้ออื่นสุกเลยพี่น้องมื้ออื่นก็มื้ออื่นก็หวานนะคะเนี่ย สุดยอดเลยพี่น้อง พุ่นน่ะเต็มไปหมดพี่น้องจ๋า มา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 เก็บซอยกันพี่น้อง มาเก็บซอยกันจ้ามาเก็บซอยกันค่ะพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อมาเก็บอ่าแบล็คเบอร์รี่นำกันพี่น้อง หมากใหญ่พ่วงโตๆค่ะพี่น้องจ๋า นะคะคลิปนี้ก็ พาเพื่อนๆมา ชม อ่าแบล็คเบอรี่นะคะแบล็คเบอรี่บ้านนะคะจะลูกใหญ่นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขนะคะ กับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็แชร์วิดีโอให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ